เดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาต share screen เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต share screen เลยเนาะเด็กๆเนาะ อ่ะวันนี้นะคะอ่าเป็นสาระนะคะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ของเรา เราก็จะมีลักษณะของทักษะกระบวนการนะคะ ในการเรียนการสอนเนาะหลายวิชานะคะ ที่เราจะต้องอ่าพูดแล้วก็เขียนนะคะ หลักการใช้ภาษาวรรณคดีแล้วก็วรรณกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของอ่างานเขียนประเภทนี้กันนะคะอ่าโอเค หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะเด็กๆนะ ก็คือหัวข้อของกาบยานีสิบเอ็ดอ่าเด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่ากาบยานีสิบเอ็ดไหมคะ กาบยานีสิบเอ็ดอ่าใครตอบคุณครูได้บ้างว่ากาบยานีสิบเอ็ดคืออะไร เคยได้ยินคำคำนี้ไหม อยู่ป ห้า เรียนกับครูฝนต้องรู้นะกาบยานีสิบเอ็ดคืออะไรลูก คือเป็นงานเขียนประเภทแบบไหนลูก
คำประพันธ์ค่ะ
เป็นลักษณะของคำประพันธ์เก่งมากค่ะคำประพันธ์อ่าเป็นคำประพันธ์มันจะมีลักษณะอยู่สองอย่างลูกอ่ามันจะมีในส่วนของงานประพันธ์ที่เป็นลักษณะอยู่สองลักษณะเด็กๆจำได้ไหมลักษณะที่หนึ่งก็คือคำประพันธ์ที่เป็นงานประพันธ์แบบบทร้อยบทร้อยอะไรลูก บทร้อยร้อยอะไรคะ
หมดร้อยกลอนค่ะ
แก้วและประเภทที่สองเราเรียกว่างานประพันธ์ที่เป็นบทร้อยกรองอ่าทีนี้คำถามค่ะถามว่าลักษณะของกาบยานีสิบเอ็ดนักเรียนจ๋าเป็นลักษณะของคำประพันธ์ประเภทอะไรลูก ลักษณะของกาบยานีสิบเอ็ดเป็นคำประพันธ์ประเภทไหนคะเด็กๆทราบไหม
ประเภทกราฟค่ะ
อ่าเป็นลักษณะของบทร้อยกรองนะคะเพราะว่าจะมีลักษณะอะไรคะอ่าบังคับนะคะมีลักษณะบังคับไม่ว่าจะเป็นการอ่านการเขียนการอะไรพวกนี้ค่ะลูก อ๋อห้องโปรเจกต์เข้ามาเต็มเลย อ่าโอเคนะนักเรียนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงงานประพันธ์ที่เป็นลักษณะบทร้อยกรองนะคะลักษณะของงานประพันธ์ที่เป็นบทร้อยกรองจะเป็นลักษณะของงานประพันธ์ที่มีลักษณะที่แตกต่างจากงานประพันธ์ที่เป็นบทร้อยแก้วแตกต่างกันตรงไหนเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะแตกต่างกันตรงนี้อ่าตรงนี้ก็คือลักษณะของคำประพันธ์ที่เป็นงานประพันธ์ที่เป็นบทร้อยกรองนั้นจะต้องมีลักษณะคำประพันธ์แบบฉันทลักษณ์นะคะฉันทลักษณ์ก็คือหมายความว่าจะเป็นลักษณะของงานประพันธ์ที่มีลักษณะบังคับที่แตกต่างกันออกไปซึ่งลักษณะของคำประพันธ์ที่เป็นบทร้อยกรองนั้นแบ่งออกเป็นหลายประเภทหลายลักษณะนะคะในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการในระดับชั้นประถมศึกษานะคะเขาก็จะมีการกำหนดให้เด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของงานประพันธ์ที่เป็นทั้งบทร้อยกรองแล้วก็บทร้อยแก้วเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะงานประพันธ์ที่คุณครูสอนไปมีหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลอนสี่ นะคะกลอนหกนะคะกลอนสุภาพหรือกลอนแปดนะคะแล้วก็กาบยานีสิบเอ็ดใช่ไหมคะนี่คือหลักสูตรในระดับชั้นประถมศึกษานะเรียนนะอ่ะถ้าเป็นช่วงต่อยอดนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะของโคลงสี่สุภาพนั่นเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนพี่ป หก ในช่วงปลายเทอมนะลูกนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนลักษณะของงานประพันธ์ที่เป็นบทร้อยอ่าบทร้อยกรองอีกเยอะแยะมากมายเลยโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคาดว่าเด็กๆวันนี้นะคะเข้ามาเยอะพอสมควรแล้วเนาะอ่ะวันนี้เราจะขึ้นกลางหน้ากระดาษนักเรียนเรื่องกาบยานีสิบเอ็ดอ่าเด็กๆจดสาระสำคัญลงไปลูกอ่าเราจะเจอกันแบบนี้นะคะ อ่าเด็กๆขึ้นหัวข้อของกาบยานีสิบเอ็ดไว้นะคะเดี๋ยวขอให้คุณครูอธิบายก่อนนิดนึงเนาะเดี๋ยวเด็กๆค่อยจดตามนะคะกาบยานีสิบเอ็ดคืออะไรนะคะเลขสิบเอ็ดห้อยท้ายตัวเนี้ยเด็กๆทราบไหมคะว่ามันมีความสำคัญยังไงลูกมันมีความสำคัญยังไงนะเลขสิบเอ็ดที่ห้อยท้ายตรงนี้ทราบไหมเอ่ย ทราบไหมคะใครตอบได้ตอบคุณครูหน่อยเร็ว พี่ป หกอ่าตอบหน่อยตอบตอบ
มีสิบเอ็ดพยางค์ค่ะ
มีจำนวนสิบเอ็ดพยางค์ค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะสิบเอ็ดอ่าเลขสิบเอ็ดตรงนี้นะคะหมายถึงจำนวนพยางค์นั่นเองใช่ไหมคะโอเคอ่ามันจะมีแต่ละวรรคเป็นลักษณะของการบังคับใช่ไหมลูกลักษณะของคำบังคับใช่ไหมอ่ะวรรคหน้าของกาบยานีสิบเอ็ดอ่าจำได้ไหมเอ่ยวรรคหน้ามีกี่พยางค์ลูก วรรคหน้ามีกี่พยางค์คะ
วรรคหน้ามีห้า
เก่งมากค่ะวรรคหน้ามีห้าวรรคหลังมีเท่าไหร่เอ่ย
วรรคหลังมีหก
หก
อ่าวรรคหลังมีหกเก่งมากค่ะห้าบวกหกรวมกันเป็นเลขสิบเอ็ดนั่นเองนี่คือที่ไปที่มาของคำว่ากาบยานีสิบเอ็ดนั่นเองนะคะเก่งมากค่ะนักเรียนโอเควันนี้เรามาเรียนเรื่องกาบยานีสิบเอ็ดกันดีกว่านะคะกาบยานีสิบเอ็ดคืออะไรก็คือลักษณะคำประพันธ์ประเภทกาบโดยจะมีจังหวะในการอ่านที่กระชั้นมากกว่าการอ่านกลอนและจะมีจำนวนพยางค์ทั้งหมดสิบเอ็ดพยางค์ด้วยกันเด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่ากระชั้นไหม กระชั้นในที่นี้หมายความว่าอะไรลูกเด็กๆทราบไหมคะเพราะว่ากระชั้นกระชั้นก็คือจังหวะไม่เนิบนาบจังหวะจะมีลักษณะของการอ่านจังหวะจะเร็วมากกว่าการอ่านกลอนนะคะดังนั้นนะคะจังหวะของการอ่านกาบงานประพันธ์ที่เป็นประเภทกาบนั้นจะมีจังหวะที่เร็วมากกว่าการอ่านกลอนนะลูกนะมีลักษณะเหมือนกับบทเพลงพลิ้วไหวนะคะไพเราะนะคะจะอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะเมื่อเราทราบความหมายของคำว่ากาบยานีสิบเอ็ดไปแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยจดนะลูกนะให้ครูอธิบายนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปดูแผนผังของกาบยานีสิบเอ็ดกัน กาบยานีสิบเอ็ดมีแผนผังดังต่อไปนี้นะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์เนาะของกาบยานีสิบเอ็ดเห็นไหมลูกวรรคหน้านะคะก็จะมีห้าพยางค์นับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโดยใส่เครื่องหมายทับเวลาอ่านวรรคหน้านะคะจะมีห้าพยางค์ใช่ไหมเวลาเด็กๆแบ่งจังหวะในการอ่านบทร้อยกรองก็อ่านสอง สามวรรคหลังมีหกพยางค์แบ่งจังหวะอ่านยังไงคะ สาม สามแล้วก็ลักษณะของการสัมผัสเด็กๆเห็นไหมคะตรงนี้ ที่เป็นเส้นลูกศรคุณครูโยงมาลักษณะของการสัมผัสนะคะก็จะโยงตามนี้เนาะอ่าโอเคนะคะในแต่ละวรรคก็จะมีวรรคหน้ามีห้าพยางค์วรรคหลังมีหกพยางค์นะคะหนึ่งบทก็จะมีอยู่สี่วรรคนะคะอ่าวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามและวรรคที่สี่รวมกันเป็นหนึ่งบทอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทหนึ่งวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองวรรคที่สามวรรคที่สี่รวมกันเป็นหนึ่งบทส่วนลูกศรโยงตรงนี้ก็คือลักษณะของการสัมผัสลักษณะของการสัมผัสมีอะไรบ้างพยางค์สุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับพยางค์ที่สามของวรรคที่สองพยางค์สุดท้ายของวรรคที่สองนะลูกนะจะสัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของวรรคที่สามใช่ไหมคะแต่ถ้าเราต้องการให้ไพเราะมากกว่านี้เราก็อะไรคะสามารถที่จะสร้างงานประพันธ์ให้มีความไพเราะมากขึ้นก็คือให้มาสัมผัสกับพยางค์ที่สามของวรรคที่สี่ก็ได้นะคะแล้วก็มีสัมผัสระหว่างบทด้วยสัมผัสระหว่างบทก็คือพยางค์สุดท้ายนะคะของวรรคที่หนึ่งหรือของบทที่หนึ่งนะคะจะสัมผัสกับอะไรคะพยางค์สุดท้ายของวรรคที่สองในบทที่สองนั่นเองอันนี้ก็คือแผนผังของกาพย์ยานีสิบเอ็ดตรงนี้เด็กๆสามารถโยงแล้วก็สามารถที่จะระบายสีได้เลยนะคะสามารถที่จะโยงแล้วก็สามารถที่จะระบายสีได้เลยเนาะในส่วนนี้นะคะในส่วนนี้ อ่ะโอเคทีนี้เราไปดูลักษณะของการบังคับเนาะเมื่อกี้เราดูแผนผังไปแล้วทีนี้เรามาดูลักษณะของการบังคับนะคะในส่วนของแผนผังของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะลูกนะอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พูดไปแล้วนะคะว่ามาดูจำนวนพยางค์กัน ข้อหนึ่งจำนวนพยางค์นะคะในแต่ละวรรคนะวรรคหน้าจะมีอยู่ห้าพยางค์นะคะวรรคหลังจะมีหกพยางค์ใช่ไหมคะลักษณะของการอ่านนะคะลักษณะของการอ่านนะคะวรรคหน้ามีห้าพยางค์เราจะแบ่งอ่านพยางค์อยู่ที่สองทับสาม วรรคหลังมีหกพยางค์เราจะอ่านอยู่ที่สามทับสามนะคะก็คือแบ่งจังหวะทีละอะไรคะทีละสามพยางค์แล้วก็ทีละสองทับสามอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นช่วงเวลาในการแบ่งจังหวะในการหายใจนะคะนี่คือข้อหนึ่งกับข้อสองเป็นลักษณะบังคับของกาพย์ยานีสิบเอ็ดไปดูต่อข้อที่สามนะคะข้อที่สามการสัมผัสเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งจะสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สองนะคะข้อสี่คำสุดท้ายของวรรคที่สองจะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามแล้วก็มีสัมผัสระหว่างบทสัมผัสระหว่างบทก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งนะลูกนะก็คือในวรรคที่สี่นั่นแหละนะคะของบทที่หนึ่งจะสัมผัสกับอะไรคะพยางค์สุดท้ายของวรรคที่สองในบทที่สองนั่นเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะของตัวอย่างของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะในวันนี้เนาะนักเรียนเป็นตัวอย่างของกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะเรื่องฟังใดได้รู้เรื่องนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะอันนี้คุณครูจะใช้ตัวหนังสือสีแดงเพื่อให้เด็กๆดูลักษณะของคำสัมผัสนะลูกนะอ่านี้ไม่ได้โยงให้ดูแต่ว่าเป็นลักษณะของการสัมผัสให้ดูนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังก่อนเช้าๆแบบนี้เสียงครูฝนก็จะใส่นิดนึงนะ <laughs> โอเคเพราะไม่พอค่อยว่ากันนะคะเพราะว่าครูไปฉีดวัคซีนมาเสียงอาจจะแบบไม่สดชื่นสักเท่าไหร่นะนักเรียนนะมีอาการมีไข้ด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนะคะวรรคหน้ามีห้าพยางค์นะลูกนะก็จะแบ่งอ่านสอง สามวรรคหลังมีสามพยางค์ก็จะอ่านสาม สามนะคะบทอาขยานเรื่องฟังใดได้รู้เรื่องอ่าฟังนะคะ ฟังใด ได้รู้เรื่องก็ปราดเปรื่องปรีชาชาญเปรียบลิ้นชินน้ำตาลรู้รสหวาน สาบสานใจ ฟังใด ไม่รู้ความวิชาสามจะงามชนะ เปรียบจะวากตักได้ได้ ไปรู้รสหมดทั้งมวลเห็นไหมคะอ่าอันนี้จะเป็นลักษณะของการอ่านอะไรลูกการอ่านบทอาขยานนะคะที่เป็นลักษณะของกาบยานีสิบเอ็ดจะเห็นได้ว่าจังหวะเขาจะพริ้วนะคะจะมีการพริ้วไหวนะคะไม่ได้มีจังหวะเนิบนาบเหมือนกับลักษณะของการอ่านแบบอะไรคะแบบบทร้อยกรองที่เป็นประเภทบทกลอนนะคะซึ่งมันจะแตกต่างกันออกไปโอเคนะคะอ่ะ หมดแล้วค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะสั้นๆง่ายๆไม่ยากมากนะคะโอเคเด็กๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับกาบยานีสิบเอ็ดไหมกิจกรรมนะคะในชั่วโมงนะคะมีแค่ให้เด็กๆจดสาระสำคัญในสไลด์ที่คุณครูบอกนะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้ไปทำใบงานเนาะจดสาระสำคัญลงในสมุดให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปอัพลงในอะไรคะอัลบั้มนะคะชื่อของตัวเองใส่ชื่อชั้นเลขที่นะคะอัปโหลดเพิ่มได้เลยนะไม่ต้องไปสร้างอัลบั้มใหม่เรื่อยๆนะคะแล้วหลังจากนั้นในส่วนของใบงานเด็กๆกลับไปที่บ้านนะคะในส่วนของใบงานก็ให้เด็กๆนะคะได้ไปทำใบงานเพิ่มเติมนะลูกนะใบงานไม่ยากค่ะก็เป็นลักษณะของการทำอะไรคะ ทำอะไรคะลูกอ่าเขียนแผนผังของกาบยานีสิบเอ็ดเท่านั้นเองยังไม่ได้ให้แต่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งตอนหลังจากที่เราเปิดเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนเน้นย้ำให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะดูเป็นเป็นรายบุคคลเนาะอาจจะแต่งเป็นรายกลุ่มรายเดี่ยวเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเนาะสำหรับกิจกรรมงานในวันนี้นะคะบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่องกาบยานีสิบเอ็ดนะคะคุณครูก็ขอจบบทเรียนออนไลน์นะคะคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะในวันพรุ่งนี้เนาะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้อ่ะกล่าวไปแล้วนะคะกล่าวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ